Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง เวทีประกวดร้องเพลงที่ไม่เน้นเสียงร้อง หน้าตาท่าเต้น เน้นเพียงแค่ใจที่รักในเสียงเพลง จันนี้พบกับความกลัวแบบสุดขีดของสาวคนนี้
Very deadly! I hate fucking frogs!
เอาให้ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ย
แรงเยอะชิบหาย
โอ๊ยขามันออก
แวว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 
แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะสามารถผ่านบทพิสูจน์ใจ และคว้าเงินรางวัลสูงสุด หนึ่งแสน บาท ในรายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง
Have a good dream.